อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับชมกันเลย เรื่องเจอดีที่หาดใหญ่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกที่เราจำได้ไม่ลืม เกี่ยวกับการไปนอนพักที่โรงแรมหนึ่งในหาดใหญ่ให้อ่านกันค่ะ โดยปกติแล้วเราไปหาดใหญ่ค่อนข้างบ่อยค่ะ เพราะมีน้องชายเรียนที่มหาลัยชื่อดังในหาดใหญ่ ไปเช้าเย็นกลับบ้าง ไปนอนค้างคืนบ้างแล้วแต่บริบทค่ะ ซึ่งปกติแล้วครอบครัวเราจะชอบไปนอนโรงแรมโรงแรมหนึ่งเวลาที่ไปหาดใหญ่ แต่ครั้งนั้นเนื่องจากมีเพื่อนเราไปด้วยคนหนึ่งจึงต้องไปพักอีกโรงแรมหนึ่งที่ราคาถูกกว่าที่มีสองตึก ขอสงวนชื่อนะคะ แถวแถวโรงแรมก็มีร้านอาหารค่อนข้างเยอะ โดยพ่อแม่กับน้องชายเรานอนอีกห้องหนึ่งเยื้องๆห้องที่เรานอนกับเพื่อน ภายในห้องก็จะมีเตียงเดี่ยวสองเตียง ผนังห้องครึ่งบนทาสีเขียวๆ มีโต๊ะกระจก ตู้เสื้อผ้าที่ค่อนข้างเก่า และมีทีวีรุ่นจอนูนสมัยก่อนเล็กๆ แขวนบนผนังค่ะ ซึ่งตั้งแต่เข้าไปในห้องก็รู้สึกหลอนแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร ทุกครั้งเวลาเราเดินทาง เราจะใส่พระติดตัวไปไหนด้วยเสมอ ทั้งระวังเรื่องการเดินทาง และเราเป็นคนมีเซนส์ค่ะ เคยเจอแบบต่อหน้าใกล้ครั้งเดียวตอนเด็กๆ โตมาก็โดนอำบ่อยค่ะ แต่ชอบคิดว่าไม่มีอะไร คิดไปเองตลอด ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งไปหาดใหญ่ครั้งนี้นึกยังไงไม่รู้ ไม่ใส่พระไปค่ะ เพราะวันนั้นใส่เสื้อโชว์คอนิดหน่อย ถ้าเห็นสร้อยพระที่เป็นเชือกคงไม่สวย เลยแขวนไว้กับหิ้งพระที่บ้านค่ะ กลางวันก็เที่ยวนู่นนี่ปกติตามประสา พอค่ำก็กลับโรงแรมมานอนค่ะ โดยเตียงที่เรานอนจะติดตู้เสื้อผ้า ส่วนเตียงที่เพื่อนเรานอนติดห้องน้ำ เพื่อนเราไม่สบายหัวถึงนอนก็หลับไปเลยค่ะ ส่วนเราก็ดูทีวีไปเรื่อยๆ ไม่กล้าปิดไฟนอนค่ะ เพราะรู้สึกแปลกๆชอบกล จนเวลาหนึ่งก็หลับไป เหมือนเหตุการณ์จะปกตินะคะ จนเวลาประมาณตีสองถึงสามได้ เราไม่แน่ใจ เรารู้สึกมีคนมาเรียกค่ะ เสียงเหมือนน้องผู้ชายที่มหาลัย เสียงมาจากฝั่งซ้ายมือที่ติดตู้เสื้อผ้าค่ะ เราก็กำลังจะลืมตา แต่ปกติเป็นคนมีสติไว เลยเอะใจว่าเรามาหาดใหญ่ ในห้องก็มีแค่เรากับเพื่อนผู้หญิง เลยรู้ว่าไม่ใช่คนแน่ๆ เลยไม่กล้าลืมตาค่ะ และพยายามคิดว่า นี่กำลังฝัน หรือเรื่องจริง หรือว่าคิดไปเอง ซึ่งช่วงเวลานั้นเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น จากนั้นเราก็ขยับตัวไม่ได้ ตามสเต็ป และรู้สึกอึดอัดมากๆ เหมือนจะหายใจไม่ทั่วท้องค่ะ ด้วยความที่เราโดนอำมาบ่อย เราจะพยายามนอนให้หลับไปเอง โดยไม่คิดอะไร แต่ครั้งนี้มันต่างกันคือทำยังไงก็ไม่หลับ และยังขยับตัวไม่ได้อยู่แบบนั้น เราเลยนึกในใจว่า อย่ามาระรานกันเลย กลับบ้านแล้วจะไปทำบุญให้ หลังจากนั้นสักแป๊บหนึ่งเราก็ขยับตัวได้ค่ะ เราเลยลืมตาขึ้นมา พอลืมตาปุ๊บ เราก็ขยับตัวไม่ได้อีกและรู้สึกหายใจไม่ออก ที่พีคกว่านั้นคือ มีเงาผู้ชายร่างสูงใหญ่นั่งทับบนอกเราอยู่ค่ะ ตอนนั้นกลัวมาก ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แล้วก็มีเสียงผู้ชายเสียงใหญ่ ๆ พูดว่า ไม่ต้องทำบุญมาให้ทำตัวเองให้ดีก็พอ หลังจากนั้นเราก็กลับมาเป็นปกติ ซึ่งตอนนั้นเราใจเต้นแรงมาก มั่นใจว่าไม่ใช่ฝัน ไม่คิดไปเองแน่ๆ ปอดแหกเลยค่ะตอนนั้น รีบไปแย่งเตียงเพื่อนนอน เพราะไม่กล้านอนเตียงคนเดียวแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าจากนั้นก็เผลอหลับไปจนเช้าค่ะ จนตอนนี้เรายังงงอยู่เลยว่า เขาเป็นใคร ทำไมถึงพูดแบบนั้น หรือเพราะเราคิดไปเอง หรืออะไร แต่ก็เป็นประสบการณ์เดียวที่เจอแล้วจำได้ไม่ลืมเลยค่ะ เลยไม่เคยถอดพระอีกเลย <laughs> ฮ่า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 ใจหนึ่งก็คิดว่าทำอะไรไม่ดีมาโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า แต่เราก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา หรือว่าเป็นอะไรที่อยู่ในห้องนั้นมาก่อนแล้ว แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยกลับไปนอนโรงแรมนั้นอีกเลยค่ะ